อ้าวมาดูกันนะ อ้าว มาดูนักเรียนสอบ กันนะ นี่ข้อสอบก็จะมีแค่นี้ ดูนะเนี่ย ให้ เรียน ดู อันนี้ให้สอบไม่ได้เรียน อ้าว เริ่มทำได้ เฮ้ยสตรอเบอรี่ขอลอกหน่อย ขอลอกหน่อย
ยังไม่เสร็จเลยสตรอเบอรี่นี่ ต้องทำให้นักเรียน ขอออกให้
แล้วข้อสอบอย่าลอกกันนะ ข้อสอบไม่ให้ลอก
ขอกายอย่างเดียว ข้อเขียนไม่ นักเรียนครูไม่ได้ให้ไม่ต้องทำข้อเขียนนะ
ดูนะดูนะ ดูดีอ่ะทุกคนอ่ะ รู้สึกว่า
อ้าวผอไม่มาทำให้นักเรียนผอต้องมาทำผอมาทำให้นักเรียนเดี๋ยวใช้ที่สอบก่อน
อืม นี่ไงอ้าว เริ่มทำได้ และแล้วก็มีนี่โทรศัพท์ มีโทรศัพท์ด้วย
ตัดคนออกไปได้ไหมคนหนึ่ง
รีบทำ
ตัดคนนี้ออกไป เอาไปเอาคนนี้ออกไปเลย
อ้าว
เพราะว่าครูจะเอาข้อสอบ มาทำ
อ้าว
ไม่มีนักเรียนเพิ่มเอาแค่ห้าคนพอ
โอเค
เอ้าทำไมคนนี้ได้ข้อสอบไป ไม่เอาอ่ะไม่ตัดคนนั้นออกเอาคนนั้นกลับไป
โอเคเดี๋ยว โอเค
ตัดคนนี้ออกไปเลย
โอเคอ่า ถ้าเสร็จแล้วก็ เปลี่ยนกันตรวจ
ได้เปลี่ยนกันตรวจไม่ต้องเปลี่ยนตรวจเอาเองเอ้ยเปลี่ยนกันตรวจ
เปลี่ยนกันตรวจแล้วก็ประกาศผลสอบ
โอเคประกาศผลสอบเลยเขียนคะแนนให้เพื่อนด้วยนะ
เฮ
โดน โดน ไปไหน มาครูทำเสร็จแล้วนะ
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วครับครู
ให้มันเสร็จจริงนะอย่ามาแอบลอก ไหนครูขอดูก่อน เอามาส่งทีละคน
อ่า
เอามาดูก่อนว่าเสร็จแล้วไหม เสร็จแล้ว คนนี้ไม่เสร็จ ขอเอาทำให้คนนี้หน่อยสิ คนนี้ล่ะ เสร็จ
อ่า
คนนี้ไม่เสร็จขอเอาทำ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเฮ้ยเฮ้ย
ขอทำให้สองคนนี้สิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะ มาเริ่มใหม่เมื่อกี้มัน กล้องมันเป็นอะไรเนี่ยสายไฟมา เมื่อกี้มันเป็นอะไร ไหน อันนี้ข้อสอบ ไอ้สอบก่อนเรียน อันนี้ข้อสอบก่อนเรียนนะผอ.ให้ทำ โอเคแล้วเปล่า อันนี้ข้อสอบก่อนเรียน ใช่ข้อสอบจริง อ่ะจบ นั่นแหละอ่ะ จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะ แล้ว แล้วกดติดตามด้วยนะทุกคน แล้ว เออสำหรับแค่นี้ขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย จบ